สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ เย็นนี้จะพาเข้าสวนคือทำไว้แล้ว ตอนนี้ไม่ทำ <laughs> ไปดูว่าป้ากิ๊กปลูกอะไรบ้างช่วงหน้าฝนนะคะ ผลผลิตมีอะไรบ้าง ที่มายืนตรงนี้ก็คืออยากให้ดูอะไรเอ่ยตรงเตงเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าสวนดูนะคะ เยอะมาก น่ารักไหม ไทยนุงค่ะ นี่ นู่น ลูกใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดู อันนี้ขึ้นเสาบ้านก็อุตส่าห์ว่าเลี้ยงไว้ไม่เอาออกนะคะเขาก็มาออกลูกตรงนี้เต็มไปหมดเลย ไปเดี๋ยวเข้าสวนกันค่ะ เนี่ยตามเนี้ยมีเต็มไปหมด เข้าสวนไม่ใช่ว่าป้ากิ๊กมีสวนใหญ่โตอะไรหรอก คือพื้นที่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ปลูกเสาวรสไว้ มาดูกัน เนี่ย มองไปตรงไหนก็มีแต่ลูกเสาวรสเล็กๆ อ้าวทีนี้มาดูลูกใหญ่ข้างในนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ คุณลุงเดินระวังนะ นี่อยากกระหลอดไฟเลยเห็นไหมคะ จากนี่ทุกจุดเลยก็แล้วกัน เต็มไปหมดค่ะ ดูเอานะคะ เสาวรสที่กินขี้ค้างคาวเข้าไป <laughs> แล้วก็ออกลูกมาอย่างที่เห็น ดกมากจนเกินไปค่ะ ดกจนลูกเล็กๆออกมาป้ากิ๊กเนี่ยร่วงแล้วเห็นไหม บางทีก็ร่วง คือเขาไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันดกเกินไง เราก็ปล่อยให้เขาร่วงไปเนาะ เราไม่เก็บไว้หรอก ถ้าแตะแล้วเขาไม่สมบูรณ์ก็ปล่อยเขา เนี่ยดู ส่องไประนาวเลย คุณลุงส่องยาวไปนะคะ เดินดูดีๆนะ ส่องรวดเดียวเลยคุณลุง เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ ดกมาก เป็นสายเลยนะคะ เนี่ยบางทีก็มีร่วงบ้าง เพราะว่าเขาดกเกินไปเนาะ ก็ปล่อยเขา ติดนะคะ ติดแล้วก็ร่วง ถ้าลูกไม่สมบูรณ์ก็จะร่วงไป ลูกเล็กๆ เต็มไปหมดค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปถึงข้างในขากลับแล้วจะดูข้างล่าง ตอนนี้เดินดูข้างบนก่อนเนาะ ดู เนี่ย เราไปทำสวน เสาวรส น่าจะรวยนะ รู้วิธี ปลูกแล้วให้ปุ๋ยตอนไหนให้ช่วงไหนเขากินอะไรเขาถึงดกอย่างนี้2 ปีก็นี่แล้วค่ะ แต่ปีที่แล้วเป็นเสาวรสลูก เปรี้ยวเสาวรสธรรมดาที่ทำน้ำแต่ปีนี้ปลูกไทยนุงเต็มไปหมดเลยนะคะ เยอะแยะเลย นู่นสายนี่มา เพราะว่าต้นเขาอยู่ด้านหน้าบ้าน2 ต้น3 ต้นเขาก็ออกลูกมาทางนี้ ทางนี้ก็ แทบจะไม่มีละ แต่ว่า ก็ที่เลื้อยมาก็ยังดกอยู่นะคะ เห็นไหม อันนี้เลื้อยมา สายนี้ก็ยังออกอยู่ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้กำลังบานด้วยข้างบน ที่จริงป้ากิ๊กก็อยากให้หยุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันดกเกินเนาะ มากเกินไป มากเกินไปก็อาหารไปเลี้ยงลูกเขาไม่ไหวก็พยายามบำรุงเขา พยายามให้ปุ๋ยเขา เนี่ยค่ะ ออกดอกอีกละ เห็นไหมดอกอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ตรงคาน ทีนี้ข้างบนดูแล้วนะ ต่อไปดูข้างล่างจากตรงนี้เลยส่องข้างล่างเลยคุณลุง ว่าปลูกอะไรบ้างหน้าฝน อันนี้เพราะต้นกล้า ไม่มีที่จะวางแล้วก็ด้านนู้นก็เต็มไปหมดแล้วก็ยกมาไว้ในนี้ต้นอ่อน ก็รับแสงแดดไม่เพียงพอเท่าไหร่ต้องพยายามมาออกแดดนะคะ เช้าๆก็ออกแดด เป็นพริกสารพัดพริกเนาะ อันนี้เป็นอ่อมแซบค่ะ อ่อมแซบปลูกในถุงนี่ใบจะไม่ใหญ่เพราะว่าปลูก เอาไว้ FC ที่สั่งมาเอาไปขยายพันธุ์เองนะคะ ถ้าไปแล้วเอาลงกระถางหักได้เลยค่ะ เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอาไปเสียบเสียบ ถ้าลงกระถางเขาจะใบใหญ่อย่างนี้ นี่ค่ะ อันนี้คืออ่อมแซบนะคะ ถ้าลงกระถางหรือว่าเอาไปลงดินก็ใหญ่อย่างเงี้ยข้างบ้านป้ากิ๊กอย่างนี้เต็มไปหมดเลย อ่อมแซบดอกสีม่วง อันนี้เป็นมะเขือ ต้นกล้ามะเขือเปราะเจ้าพระยาค่ะ พริกต้นกล้าพริก อันนี้เอาพริกจินดาลงก่อนพริกอื่นยังไม่ได้ลง ยังไม่ค่อยว่าง ภูคาวค่ะ หรือว่าคาว ภูคาวหรือว่าคาวตอง แล้วแต่จะเรียกนะคะ เนี่ย ป้ากิ๊กก็ขยายพันธุ์โดยการที่ เด็ดเขาเอาไปชำน้ำก่อนเขาออกรากก็เอามาลงกระถาง เริ่มชำไว้ตรงนู้นเยอะ แต่อันนี้โอเคแล้ว เอามาตั้งข้างใน ถ้าต้นเล็กๆอยู่ข้างบ้านค่ะ อันนี้เป็นเกี่ยงพาไยนะคะ เป็นผักที่กินกับลาบทางเหนือ เด็ดชำน้ำเหมือนกันค่ะ ถ้าได้ไปถุงเดียวเนี่ย เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอาไปแช่น้ำออกรากแล้วก็เอามาแยกลงถุง
ไม่ใช่ลาบทางเหนือ ของทางเหนือกินกับลาบ
ของทางเหนือกินกับลาบ แต่ส่วนมากคนเหนือเขากินกับลาบ แต่คนที่อื่นเขาไม่ค่อยมี
ลาบน้ำตกอะไรแล้วหมด
กินเป็นผักกับลาบนะคะ ดูต่อ อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะ เขือเปราะเจ้าพระยา นะคะ ปลูกไว้เยอะเลย เอาไว้แบ่ง FC มั่งแล้วตัวเองก็จะเอาไปลงที่สวน สวนป้ากิ๊ก ตอนนี้ป้ากิ๊กไปทำสวนนะคะ สวนใกล้ๆบ้านใกล้กับโคกหนองนานี่แหละ ไปทำวันละนิดวันละหน่อย เพราะว่าเรี่ยวแรงเรามีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นเนาะ ทำเพื่อความสุขของเรา ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น เห็นไหมมะละกอ เริ่มจะออกดอกละ มันไม่มีที่ปลูกค่ะ ปลูกไว้2ต้น ข้างในนั้นต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่ง เสาวรสอยู่ตรงนี้กระถางหนึ่ง ป้ากิ๊กก็ไม่รู้ว่าเขาออกลูกเนาะ ที่ไหนได้ เขาออกลูกนู่นเล็กๆ แล้วเขาเลื้อยขึ้นไปอยู่ข้างบน ข้างบนต้นมันเบอรี่ค่ะ เป็น10ลูกเลย ถ้าไปมองข้างนอกจะเห็น ทำไมรู้ เพราะว่าวันนั้นพายุมาแล้วลูกเขาร่วงไปที่ถนน เอ๊ะ เสาวรสมาจากไหน แงนขึ้นไปบนต้นมันเบอรี่ โอ้โห ตรงเตงด้านนู้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ประมาณ10กว่าลูกใหญ่ๆเลย ต้นอยู่กระถางเล็กๆตรงนี้ อันนี้เป็น เป็นมะเขือพวงไร้หนาม นะคะ หน้าฝนเหมาะที่จะปลูกพริกมะเขือผักกินผลทุกชนิดนะคะปลูกได้เลยค่ะปลูกแล้วก็ได้กินเร็วงาม จะเอาไปลงดินไม่นานก็จะออกดอกเนี่ยโตแล้ว มะเขือพวงไร้หนาม เอาข้างล่างนะคะ อันนี้พริกได้มาใหม่เป็น เพิ่งเอามาปลูกค่ะ เนี่ยอันนี้ได้มาจากร้านต้นกล้าเขาให้มาเป็นพริกเหลือง พัทลุง พริกเหลืองพัทลุงอันนี้ต้นกล้าผัก เมื่อกี้บอกผักอะไร <laughs> ผักที่กินกระลาบนั่นแหละค่ะไอ้เกี่ยงพาไยนะคะ เรียกยากจังเลยเดี๋ยวก็ลืมเกี่ยงพาไยได้ต้นแม่พันธุ์เขาเราก็ตัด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 แล้วก็เอาไปชำน้ำแล้วก็ลงถุงต้นใหญ่มากเลยแม่พันธุ์เป็นกระถางใหญ่ต้นไม่ใช่ต้นใหญ่หรอกสูงเฉยๆแต่ว่า เขาแตกกอเยอะ อันนี้มะละกอนะคะมะละกอ แขกนวลดำเนินแขกดำดำเนินสองอย่างปนกันไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนนี่อีกต้นหนึ่งที่ป้ากิ๊กเอาลงดินไว้ เป็นสาวน้อยละ หน้าฝนเนี่ยปลูกพวกนี้ละค่ะโตเร็ว จิงจูฉ่าย ใครบอกว่าหน้าฝนจิงจูฉ่ายไม่งามปลูกยากไม่จริงค่ะเขาชอบน้ำชอบฝน เนี่ย ไม่ชอบแดดเนาะ ชอบความชื้นความเย็นเพราะฉะนั้นฝนตกบ่อยๆเนี่ยงามขนาดอยู่ในรังดูสิเนี่ย อันนี้ในรังเฟิร์มอันนี้เอามาลงใหม่ ป้ากิ๊กจะเด็ดมากิ่งเดียวนะคะแล้วก็เอามาชำไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะโตประมาณนี้ เอามาชำน้ำ มีอะไรก็ปลูกไปเนาะอันนั้นก็จิงจูฉ่ายทั้งนั้นอันนี้คาวตองเหมือนกันภูคาวป้ากิ๊กเอาเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ ปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์แล้วก็เด็ดจากตรงเนี้ย เอาไปแช่น้ำออกรากแล้วก็ไปลงกระถางเดี๋ยวจะเด็ดต่อแล้วคราวก่อนเด็ดไปจนหมดนี่แตกออกมาใหม่นะคะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้เขา โรยเข้าไป โอเคเนาะวันนี้ไม่ปลูกผักแต่ว่า พามาดูว่า หน้าฝนปลูกอะไรดีที่จริงก็สารพัดอันนี้คือข้างในข้างนอกอีกเยอะแยะเลย พริกพวงนะคะที่ป้ากิ๊กบอกว่าพริกพวงที่เขาขายโล สั่งซื้อมา1 โลละ400 บาทเมล็ดมันแต่เขาไม่ได้เอาเมล็ดให้อย่างเดียวนะคะเอาทั้งเม็ดพริกนั่นแหละให้เรา เม็ดพริกที่สุกเขาตากแล้วเขาโลละ400 บาทเอามาโอ้โหนี่ดูค่ะเพาะใหม่อีกกระถางหนึ่งแตกดีมากเลย จะทำเป็นต้นกล้าใส่ถุงค่ะให้เขาออกดอกออกผลแล้วค่อยดูกันเนาะ บางทีก็อาจจะจำหน่ายออกไปตอนที่ยังไม่ออกดอกแต่ว่าป้ากิ๊กก็พยายามเสียบป้ายไว้นะกลัวจะหลงแต่ถ้า เสียบป้ายไว้สัก 4-5 กระถางเวลาโตขึ้นมาเราก็ดูใบออก
สรุปไปถอยเลย
โอเคนะคะ อันนี้อะไร อันนี้เป็นมะระขี้นกลูกเล็กๆนะคะมะระตุ้งติ้งเก็บกินไปเยอะอยากให้เขาอยากจะตัดทิ้งแล้วล่ะแต่ว่าเขายังเลื้อยอยู่ยังออกลูกเมื่อเช้าก็เก็บไปได้กำหนึ่ง มะระตุ้งติ้งโอเคนะคะหน้าฝนปลูกอะไรบ้างก็แนะนำให้ปลูกผักกินผลทุกชนิดพริกมะเขือ นะคะพริกนี่ก็ออกดอกออกติดลูกดี หน้าฝน อย่างอื่นก็ทุกอย่างเลยล่ะถั่วฝักยาวแตงกวาอะไรกระเจี๊ยบผักกินผลทุกชนิดก็ปลูกเลยค่ะโอเคนะคะ พาดูพอหอมปากหอมคอแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ